าาร้างนะครับลูกนี้ที่เางนะครับหามากต่างช้นห้องนนะครับดีว่าทีอที่กำังไอากาศยามเช้าครับช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายรูปไฟ นยกที่สองลอยไปเพราะตนสองลอยอากาศยามเช้าจะทิมันนะฮะฮ่งั เนีส้องดอเะับี่ห้าจะเรีเอาัมสีดสาดสามารถนารบ้านเมื่อหัมมากมาา้นอะชอาซูสุดนะคับถ้าแต่เรียกเอาก็ตรงนี้ตือสีเม็ทีีน้ำนะครับตรงนีุ้ดยู่ตัสี่้าสี่จ่าผสมเรอเอาลครับ้นสี่สาามารถเปนานก็การสวัสดีครับคมเป็นด้านร้านอาา <c oughs> นนปักซีแบบนานปักซีแบบ้าได้่อ,ดอ,อืมถอนก่อนไอ้ไอ้ปุ้ยอัน,นี้ป<แ>่นนีปุ้ยไอ้สามสามกระสอบลอยมา,มามนาออโอ้เขียวตืบดีเน่ะฮะ เอาที <c ười> ่ว <ım Laser> ่าเอาแข็งใส่ก้อนจังปุกเอาเมื่อกว่าห่อนะเนาะเมื่อก่เย็นโอไม่จาที่ไหน้่จกบอไมได้ีดตัวบ้องสันบ้องแงลอืมเฮบ้องสันบ้องบ้อง ตอ,อ,อนตอนตอนอนัน้นสิบปลูกอะ้อนหรอนะโอ้ย,อยอไม่้ปลูกยิ่งเสียไปเดี่ยวใส่มานก,กันก็มาหาวบ้นันโอ้แต่มาหาวาิตารเมืองหรอกฮะไปอยู่ในเมืองอยิ่งเสือผ<ว>้าขเขาจะปา ว่เคยผ้าขาเมืองกี่เสือเนี่ยผาขาเ้าขาแต่ป่าเป็นเพื่สาไปนั่งอปลาเนี่ได้ี่บ่ออะซื้อเบดไปอเห็นบ่เยออคือถือจะเจ้าเนีเข้าปะเอ่อข้อเสบบข้อเข่าข้ ที่มันซื้อแก้วเราแก้วเดียวก็เติมเนาะอากายกันยังเย็นที่เก่าเลยวันวิทย์ปีแม่มาสิอ๋อเนาะเขาบอกหนูมันเย็นเย็นหนาอยู่แต่ลบหนึ่งโงฟ้าเอ้ยหนาก็ดีเนาะ นอนเงอนไม่ไม่ก็ไ้นอนนาก็ไปสักวันเนาะอือเออเป็นนอนใจเดียวป่าวไปพ่อโลกอือหาลังค่าเดียวสักหน่อยก็ยังดีเนาะป่าป่าวปาวพดเนะอไม่ยากไปไหว้ะ พดไป็นงเี้ยเดอนหน่อยพูดใช่งอนู่ป็นี้ง่ินไดห่อ,อยไปจบกันเดยว